หลายคนก็มีต้นแบบในใจนะครับบุคคลต้นแบบหรือไอดอลในใจทีนี้ต้องกราบขออนุญาตเรียนถามพระอาจารย์นะครับมีบุคคลต้นแบบในใจบ้างไหมครับ
มีเหมือนกัน <laughs> ตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนนี้ยังไม่ได้เข้าวัดเท่าไหร่ก็เรียนศีลธรรมอยู่ในโรงเรียนเท่านั้นเองนะ ส่วนใหญ่ที่จะชอบก็คือโอ้โหถ้าเรากำลังเล่นบาสคนนี้เล่นบาสเก่งจังเลยเนี่ย ดูเขาว่าเขาเล่นเก่งนะเขาทำไงเขาถึงเล่นเก่งได้ขนาดนี้หรือว่า พอเรียนหนังสืออย่างวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยโอ้ทำไมไอน์สไตน์เขาเก่งนะ อายุแค่25สามารถคิดทฤษฎีสัมพัทธภาพขึ้นมาได้ขนาดรับรางวัลโนเบลไพรส์ได้25เนี่ยทำไมเขาเก่งจังเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นไอดอลด้านหนึ่งหรือว่าเอดิสันเนี่ยโอ้โหทำไมประดิษฐ์อะไรได้เยอะแยะเป็นพันเป็นหมื่นอย่างอย่างนั้นทำไมเก่งจังเลยก็เป็นแรงบันดาลใจในด้านต่างๆแต่ว่าพอมาศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยไอดอลที่ โดดเด่นชัดเจนที่สุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเอง ก็ ท่านเป็นบุคคลที่หมดกิเลสแล้วและตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองดังนั้นเนี่ยดูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างแล้วเราก็เราไม่พลาดแน่นอน ถ้าเป็นบุคคลที่ยังมีกิเลสอยู่ยังมีโอกาสด้านบวกก็มีด้านลบก็มีแต่ถ้าเกิดเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วมีบวกล้วนๆอย่างเดียวไม่มีลบเจือเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกเราชาวพุทธทุกคนถือว่ามีบุญแล้วก็โชคดี มีบุคคลต้นแบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกให้เราดู เป็นแบบอย่างอยู่แล้วก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ซึ่ง แม้แต่คนต่างชาติต่างศาสนานะ มาศึกษาพุทธประวัติแล้วยังยอมรับเลยว่าโอ้โหช่างเป็นประวัติของพระบรมศาสดาที่สมบูรณ์และ perfect อะไรอย่างนี้ หาใครมากล่าวหาอะไรพระองค์ได้ยากมากเลยเพราะทุกอย่างที่พระองค์ทำเนี่ย เป็นไปเพื่อ มนุษยชาติและโลกอย่างแท้จริง ไม่ได้ทำเพื่อพระองค์เองเลยสละสิ่งที่มีพร้อมชาวโลกแสวงหาลาภยศสรรเสริญสุขเนี่ยเป็นองค์รัชทายาทมีมเหสีมีพระชายางดงามมากเป็นหญิงเบญจกัลยาณีมีครอบครัวที่อบอุ่น มีทรัพย์สมบัติ ทุกอย่างพร้อมหมดแต่พระองค์สละไปอยู่ป่าตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อ แสวงหาโมกขธรรมเมื่อพบแล้วก็มาสอนชาวโลกด้วยความสงบเย็น ไม่เคยใช้ความรุนแรงในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเลยไปถึงที่ใดก็เหมือนน้ำที่นำความสงบเย็นไปทุกที่ ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน 2,000 กว่าปี นี่คือความงดงามของบุคคลต้นแบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเราชาวพุทธทุกๆคน เจริญพร
และท้ายที่สุดนี้นะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้เมตตาสละเวลามามอบธรรมะที่เป็นข้อคิด และมุมมองดีๆให้กับพวกเราค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
เจริญพร
ครับจากที่ได้ฟังพระอาจารย์มานะครับเราก็ได้แง่คิดว่าการที่จะเลือกใครสักคนมาเป็นไอดอลของเรานั้นต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่าเขาเป็นต้นแบบของเราในสิ่งที่ดีงามหรือเป็นแค่บุคคลที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับ
ค่ะเรายิ่งในปัจจุบันนะคะทุกคนมีช่องทาง Social Network เป็นของตนเองค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะโพสต์อะไรก็ต้องมีจิตสำนึกสาธารณะเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดหรือการกระทำใดๆเนี่ยก็จะต้องไม่กระทบใจผู้อื่นค่ะเรียกได้ว่าสิ่งที่เราโพสต์มานั้นต้องเป็นต้นแบบเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการทำความดีซึ่งกันและกันค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการของเรานะครับหรือมีคำถามก็ติดต่อมาได้ครับรวมไปถึงชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการข้อคิดรอบตัวค่ะที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะเราทั้งสองคนพร้อมทั้งทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ